ข้างในแค่สงสัยภาษาที่ใกล้เดินทางเข้ามาโทรดีกว่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ว่ากับผมแม็ก Channel นะฮะ
เดี๋ยวลืม
ผมชื่อแม็กเฉยๆไม่ได้ชื่อ Channel ไอ้สัส
แล้วก็ศึกษาในเน็ตเอาด้วย
ก็ถ้ามีเสียงอะไรก็ขอโทษด้วยนะครับ เป็นเสียงป้าผมเองนะฮะ ป้าผมคุยโทรศัพท์อยู่นะฮะ
โอ้ยเยอะแยะ
ก็ตอนนี้ผมกำลังจะกินข้าวแต่ผมมาอัดก่อนดีกว่านะ
ของคนที่มาเที่ยวนคร เลย
อัดคลิปก่อนนะฮะ อันนี้ก็ที่ผมสร้างเอานะฮะ วันนี้ผมจะแจ้งข่าวนะว่า เพื่อนผมชื่อว่าอะไรวะ
ของ ประเทศเวียดนามอลังการทุกมาเปิดนะคะ
ufa Channel นะครับ เป็นก็อัดตามนะ แต่เพื่อนผมอัดก่อนนะ อัดคลิปก่อน แต่ผมอัดทีหลังนะฮะ อัดทีหลังเพื่อน ก็ แบบว่าอะไรไม่รู้
ดูก่อนที่สองคือพิพิธภัณฑ์ของปากี
เพื่อนผมอัดก่อนนะครับแต่ subscribe ผมถึง 6 คนแล้วนะ
ที่สามของประเทศเวียดนามที่เปิด
ของเพื่อนผมก็ อะไรวะ อะไรวะ 28 คนนะฮะ แต่ผม 6 คนมันโคตรช้ามากเลย ก็กดไลค์ผมด้วยนะครับ
ทุกอย่างคือใหม่หมดไม่มีของเก่า
ผมจะ ถ้าพิมพ์ใน
ของเก่าคืออยู่ตรงนี้
YouTube ufa Channel ยังไม่เจอนะฮะ
นอกนั้น ถ้าไม่ไปเหรอเนี่ย
เดี๋ยวผมก็
ทำเพื่องบประมาณลง
งั้นจะแชร์ลิงก์
หากินประวัติ
วิดีโอให้นะครับ ลิงก์วิดีโอที่เขาจะแจ้งข่าว
เอายืมชื่อตรงเนี้ย
นะ อันนี้มันเป็นข่าวไม่ใช่
เอางบทิ้งตรงนั้น
มันเป็นข่าวอะไรไม่รู้เลยอ่ะ
ใช่เหรอ ใช่มีสามที่
อย่างนั้นนะฮะ
ที่สองกับที่สามไม่ใช่ของจริงแต่ว่าเขาเอางบลงเท่านั้นแหละ
อันนี้ก็เป็นหมูสร้างเอานะครับ
โอ้แต่ปัญหาเขาต้องยืมชื่อบ้านลงโฮนี้ก่อนมันถึงได้เงินมา
ทำเอาผมก็ไม่ได้ให้ทุกคนดูมากเลยฮะ
ไม่เคยไป
กลัวพื้นที่เต็มเครื่องฮะ พื้นที่ผมก็เต็ม ไปหมดฮะ
ของจริงเราอยู่
อันนี้ไก่ก็ต้มมันไม่ตายหรอก
แล้วไอ้ตึกเนี้ยก็อยู่อย่างเราก็ไปประเทศเวียดนามอยู่แล้วไปดูของโชว์ของเรา
อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ
ใช่ไหมเวียดนามเราก็ไปอยู่แล้วเฉย
ก็ เพื่อนๆก็ติดตามเพื่อนช่องผมให้ด้วยนะครับ ผมจะและติดตามชื่อ
ดูเลยไม่เป็นไร
เพื่อนผมด้วยนะชื่อว่ายูฟ่าธรรมดานะพิมพ์ว่า
ได้เข้าไปดู
ufa Channel นะ ถ้าใครไม่เจอก็ ไม่เป็นไรนะ
อันนี้คือเป็นป่า
ไม่เป็นไรหรอก ถ้าไม่เจอผมก็จะแชร์ลิงก์ให้เองนะฮะ
ค่อยมาคุย
โอ้ยเพื่อนผมอะไรจะอันนี้ไม่ใช่เพื่อนยูฟ่านะฮะ
ถ้าจะเข้าในเมืองงวดหน้ามาโทรใหม่นะ
ก็ ผมจะแชร์ลิงก์เท่านั้นนั่นแหละ ฮะ อุ้ยอะไรวะ ก็ มันก็จะเป็นบล็อกแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็จะแชร์ถ้าคนไม่เจอนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะ กดแชร์ คอมเมนต์ให้ผมนะ ถ้าผมยังไม่รู้นะ อยู่จังหวัดนครพนมนะ ไม่บอกนะ เพื่อนผมบอกว่าอยู่จังหวัดไหน ก็จังหวัดนครพนมไง ก็เพื่อนผมก็อยู่จังหวัดนครพนมนะฮะ อยู่อำเภอเมืองด้วยกันนะฮะ ตำบลอะไรไม่รู้ ตำบลในเมืองเพื่อนผมแล้วมั้ง ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ